อย่าประมาท อย่าละเลยนะอย่าปล่อยเวลาให้ล่วงไปเปล่าๆความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ไม่รู้ความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ การประสบกับสิ่งที่ไม่รักจะมาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ความเจ็บความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราอยู่ในความไม่รู้เนี่ยมากมาย สิ่งที่เราไม่รู้มันน่ากลัวบอกแล้วมันน่ากลัวนะ อย่างถ้าเราตายไปตอนนี้เรารู้ไหมเราจะไปไหน มันจะกลัว เพราะเราไม่รู้ พระอริยบุคคลเวลาจะตายไม่กลัวหรอก บางองค์ท่านก็รู้ว่าจะไปไหนบางองค์รู้ว่าไม่มีที่จะไปไม่ได้ผุดได้เกิด บางองค์ไม่รู้ว่าจะไปเกิดที่ไหนนะแต่รู้ว่ายังเกิดอีก แต่ไม่หวั่นไหวเพราะรู้ว่าชีวิตข้างหน้าเนี่ย มันเจริญกว่านี้ มันไม่มีตกต่ำ งั้นอย่างพระอริยบุคคลนะมีชีวิตที่ไม่ประมาทฝึกตัวเองจนเป็นพระอริยะแล้ว ถึงไม่รู้ก็ไม่กลัว เพราะมั่นใจมีความมั่นใจว่าอนาคตข้างหน้าดีกว่านี้ ในขณะที่พวกเราไม่มีความมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงเราจะทำบุญใส่บาตรนะในขณะจิตสุดท้ายอาจจะมีโทสะก็ได้ เวลาเจ็บมากๆเคยเห็นไหมคนไม่สบายมากๆโมโหนะ หงุดหงิดโมโหเขย่าเตียง เตียงที่โรงพยาบาล โมโห เนี่ยถ้าตายตอนนั้นก็ไปทุคติ หรือบางคนอยู่โรงพยาบาล ใจเป็นห่วงลูกห่วงหลาน ตายไปแล้วก็ เป็นเปรต ไปทุคติ ใจดวงสุดท้ายนั่นแหละที่พาเราไป เรายังประมาทไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ยังพยายามเจริญสติจนมันเคยชินที่จะมีสติ ไม่ใช่เคยชินที่จะขาดสติ ต้องเคยชินที่จะมีสติเรื่อยๆไปแล้วสติอัตโนมัติมันจะเกิด ถ้าเคยชินที่จะขาดสตินะความขาดสติโดยอัตโนมัติมันก็จะเกิด จิตมันเป็นไปตามความเคยชิน งั้นเราฝึกให้มีสติเรื่อยๆเรียกว่าทำอาจินกรรมที่ดี กรรมที่ทำสม่ำเสมอ มีสติไปเรื่อยๆอย่าปล่อยตัวปล่อยใจนะล่องลอยไปเห็นแล้วสังเวช